สวัสดีครับวันนี้ขึ้นสิบสองค่ำเดือนหกนะครับจัดเพลงนี้ให้นะครับ
สวัสดีจ้า
กระบี่ตกหนักมากๆ
ที่นี่เพิ่งมีฝนไปเมื่อวันก่อนเองนะคะ
น้ำค้างเดือนหกตกแล้ว น้องเอ๋ยน้องแก้วเจ้าไม่หนาวบ้างหรือไร เมื่อไรจะหาเพื่อนมาช่วยจับคันไทยรู้ตัวหรือเปล่าว่าใคร คนหนึ่งชอบน้อง น้ำค้างที่หยาดจากฟ้าเหมือนเป็นสัญญาปรารถนาคู่รักครอง
เมื่อพี่เสนอแล้วเธอไม่ตอบสนอง น้ำค้างคงเป็นน้ำครอง ผู้จองก็เป็นคู่จาง ห้องจะกลายเป็นรังหนู เรือนหอที่รอรักอยู่จะกลับเป็นเรือนร้าง
ข้าวที่มองเห็นอยู่เต็มช้างก็เหมือนกองดินที่วางอยู่ตามท้องนา น้ำค้างเดือนหกตกแล้ววับวาวเหมือนแก้วพรั่งพราวแพรวบนยอดหญ้าคา แม่หยดน้ำค้างรักนางขอปรารถนาถึงใครจะมองไร้ค่าพี่อยากได้มาไว้ครอง
ห้องจะกลายเป็นรังหนู เรือนหอที่รอรักอยู่จะกลับเป็นเรือนร้าง เขาเคยมองเห็นอยู่เต็มช้างของเมืองก้อนดินที่วางอยู่กลางท้องนา น้ำค้างเดือนหกตกแล้ววับวาวมันแก้วพลางเปล่าแปลวบนยอดยาคา
แม่หยดน้ำค้างรักนางขอปรารถนาถึงใครจะมองไร้ค่าพี่อยากได้มาไว้ครอง
ขอบคุณที่มาร้องด้วยกันนะครับเนื้อผิดนิดนึง